สวัสดีค่ะ วันนี้เอาขั้นตอนการดัดวอลลุ่มลอนโคเรีย S เพิ่มหรือลอนตัว S มาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะทำการตัดแต่งทรงผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการ ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นนะคะ อยากได้ลอนเยอะๆก็ฟาร่าสูงๆ อยากได้ลอนน้อยๆก็ฟาร่าต่ำๆนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างเลยค่ะ เมื่อเราทำการตัดแต่งทรงผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีของ3บวก นวดบำรุงด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ จากนั้นก็นำลูกค้ามาลงน้ำยากันเลยค่ะ วันนี้กิ๊กเลือกใช้นะคะ ดัดเชฟวี่ตัวใหม่สูตรผมแข็งแรง ผสมเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของ3บวกนะคะ ป้องกันผมช็อตระหว่างการทำงานนะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ
และ
โมเดิร์นเพกตัว A นะคะ ใส่กระบอกฉีดนะคะ ฉีดก่อนลงน้ำยานะคะ จะช่วยเข้าไปนะคะ ปรับค่า pH balance ที่เส้นผมทำให้เส้นผมไม่ขาดเปราะง่ายระหว่างการลงเคมีนะเคสนี้นะคะ
คะ
ลงน้ำยาอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เมื่อความยืดหยุ่นได้แล้วเราก็มาเช็คกันเลยค่ะ ใช้วิธีการคลี่ให้เป็นตะข่ายหนืดๆแบบนี้นะคะ หรือจะใช้วิธีการดึงก็ได้ค่ะทุกคน เช็คความยืดหยุ่นนะคะ ให้ได้มากกว่ายืดตรง 5-8 เท่า เมื่อได้ความยืดหยุ่นแบบนี้แล้วนะคะ นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบการบำรุงเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนนะคะของ3บวกนะคะ
ทำ
แล้วก็ทรีทเมนต์นาเวนซี่ทำสปาร้อนที่เตียงสระ 5-15 นาที จากนั้นล้างผมลูกค้าให้สะอาดนะคะ นำลูกค้ามาเป่าได้เลยนะคะ สังเกตดูผมลูกค้าเปียกน้ำไม่สามารถหวีได้ทุกคน เมื่อใส่ตัวนะคะ สเปรย์ป้องกันความร้อน PT ขวดดำเข้าไปแล้วนะคะ สามารถหวีได้ง่ายนะคะ ในตัว PT ขวดดำจะมีเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์นะคะ อยู่ในสเปรย์ด้วยนะคะ เมื่อเราทำการเป่าผมให้แห้งสนิทเสร็จแล้วเราก็มาม้วนลอนกันเลยค่ะ ฉีดน้ำนะคะ ใส่ผมให้เปียก ใส่ตัวบำรุงนะคะ โมเดิร์นเพกตัว B หวีให้เรียบ ดึงให้ตึง ม้วนให้ขึ้นเงานะคะ เคสนี้กิ๊กใช้แกนอยู่ที่เบอร์ 19 และเบอร์ 22 ค่ะ ม้วนออกนะคะทุกคน สามารถม้วนตามในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เคสนี้เป็นนางแบบเคสสอนอยู่ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ ใครนะคะที่อยากเรียนแบบนี้นะคะ กิ๊กก็เปิดรับสอนนะคะ เป็นคลาส VIP ตัวต่อตัวผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะคะ ใครนะคะที่ไม่สะดวกมาเรียนที่ร้านกิ๊กนะคะ ที่อยู่ชัยภูมิ กิ๊กก็ยินดีไปสอนถึงที่ร้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ เดือนมกราคม 2569 นี้นะคะ กิ๊กก็ออกเดินสายสอนภาคเหนืออีกแล้วทุกคน ใครที่อยู่ภาคเหนือแล้วอยากเรียนตัวต่อตัวก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆช่างคนไหนพี่ๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์หลังซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊ก กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้ สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ เมื่อเราทำการม้วนลอนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะตั้งไฟอยู่ที่ 120 องศาเดินไฟ 20 นาที เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วเอาแกนออกได้เลยนะคะจากเอาแกนออกก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย
หลัง
เพื่อนๆช่างอย่าเพิ่งดีใจนะคะ จะได้ลอนหรือเปล่าให้สังเกตการลงหลังจากลงน้ำยาโกกนะคะ ทุกคน เมื่อทำการแกะแกนออกเสร็จแล้ว เราก็จะทำการรีดลบรอยนะคะ วิธีการรีดลบรอยก็ดึงผมให้ตึงนะคะ ใช้ที่รีดรีดได้เลยนะคะ สามารถทำตามในคลิปวิดีโอแบบนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะนำลูกค้าไปลงน้ำยาโกกที่เตียงสระกันค่ะ ใช้น้ำยาโกกน้ำของดัดเชฟวี่ตัวใหม่นะคะ ใส่ถ้วยหรือภาชนะนะคะ จากนั้นก็นำผมลูกค้าจุ่มเข้าไปในน้ำยาโกกแบบนี้เลยค่ะ ขยำให้เปียกให้ทั่วถึงเลยนะคะ ทิ้งน้ำยาไว้ประมาณ 10 นาที จากนั้นก็สระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก บำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวก ล้างผมให้สะอาดและทำการเป่าแห้งได้เลยค่ะ ก่อนเป่านะคะ เราก็จะใส่ตัวบำรุงนะคะ PT ขวดดำหรือสเปรย์ป้องกันความร้อนของ NW นะคะหวีเส้นผมให้เรียงเส้นนะคะ จากนั้นก็ใช้ผ้าขนหนูนาโนนะคะ ซับน้ำออกนะคะ ลอนเกาหลีเราจะเป่าไปด้านหลังของลูกค้านะคะ หรือสามารถใส่เซรั่มนะคะ แล้วปล่อยให้แห้งเองได้เลยนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ถ้าจะได้ลอนที่สวยหรือเปล่าให้ดูขั้นตอนนี้เลยนะคะ ถ้าผมเปียกแล้วมีลอนแปลว่าได้ลอนนะคะ เมื่อเป่าผมเสร็จแล้วมันจะมีความฟุ้งฟูในเส้นใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆใส่เซรั่ม Argan Oil จับลอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะลดความฟูของเส้นผมนะคะ ทำให้ลอนกระชับนะคะ ซึมเข้าเส้นผมเลยไม่เหนียวเหนอะหนะสามารถใช้ได้บ่อยตามต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ไดร์ลมอุ่นเป่าช่วยนิดนึงนะคะ ให้เซรั่มได้ซึมเข้าเส้นผมนะคะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดัดวอลลุ่มโคเรียเอสเพิร์มนะคะ หรือลอนเกาหลีนะคะ ทุกคนได้ลอนเด้งๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ3บวกและเชฟวี่นะคะ สามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะที่มาเรียนดัดผมกับกิ๊กนะคะ
ใคร
กิ๊กก็สอนเทคนิคการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะคะทำยังไงนะคะให้ได้ลูกค้าใหม่นะคะทำยังไงให้ลูกค้าตัดสินใจมาดัดผมที่ร้านเรานะคะ มีเคล็ดลับให้หมดเลยนะคะ
วันนี้
เอาเทคนิคการเซตนะคะ ปอยหวานด้านหน้ามาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ให้ใส่โลน้ำนะคะ แบบนี้ไว้นะคะ ตอนที่เรากำลังเป่านะคะนั้นนะคะ
จาก
ให้ดึงโลหนามไปทางด้านหลังนะคะ แล้วผมมันก็จะตกลงมาเป็นปอยหวานแบบนี้เลย อันนี้ผมตรงของลูกค้านะคะ พอดัดเสร็จแล้วคือสวยปังมากค่ะทุกคน การดัดผมนะคะ ไม่ได้ทำให้หน้าแก่เลย ทำให้ลูกค้าใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆค่ะทุกคน คือนะคะ สามารถสระผมแล้วเป่าแห้งแล้วออกบ้านไปเที่ยวได้เลย ไม่ต้องมาม้วนลอนให้เสียเวลานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ